สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DNM Denoise Music นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเปียโนแจ๊สนะครับ เกี่ยวกับ two five one นะครับ เป็น rootless voicing ไม่เฉพาะเราจะเอาไปใช้กับแจ๊สเท่านั้น เราไปใช้กับป๊อปก็ได้ โซลก็ได้ อาร์ แอนด์ บี ก็ได้ ฮิปฮอปก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็แบบแรก คอร์ดแรกที่เราจะเล่นปกติแล้วมันคือคอร์ดสองคือ D minor ใช่ไหมครับ จี เซเว่น แล้วก็ C อืมทีนี้เราจะเพิ่ม tension เข้าไป tension ก็คือพวกตัว เซเว่น นี่แหละ ตัว ไนน์ อืมคอร์ดสองก็คือ D minor ไนน์ ห้า คอร์ด ห้า คือ G สิบสาม คอร์ดหนึ่งคือ C major ไนน์ นะครับอือฮึก็ทำไมเราเราถึงจะเรียกอะไรแบบนี้เราจะเราจะรู้ได้ยังไง ก็คือเราเริ่มจาก D minor เนี่ยเราเราไม่เล่น root ใช่ไหมครับ rootless voicing คือมือซ้ายเราจับ root ไปเลย ก็มือขวาเราจะเริ่มที่ สาม ห้า เจ็ด เก้าอ่าในในรูปแบบที่หนึ่งนี้เราจะเริ่ม สาม ก่อน เดี๋ยวเราจะมีคลิปอันที่สองคือ type ทู นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันคลิปนี้ก่อน คลิปนี้คือ สาม ห้า เจ็ด เก้า คอร์ดสองนะครับ สาม ห้า เจ็ด เก้า ในคอร์ด D minor ไนน์คอร์ดห้าคือ G สิบสาม ก็คือ เจ็ด เก้า สาม สิบสาม คอร์ดหนึ่งก็คือ C major ไนน์ ก็คือ สาม ห้า เจ็ด เก้า อ่านี่คือรูปแบบ rootless voicing แบบ type หนึ่ง นะครับ ต่อไป คีย์ G คอร์ดที่สองก็คือ A minor ไนน์ สาม ห้า เจ็ด เก้า คอร์ดห้าคือ D สิบสาม เจ็ด เก้า สาม สิบสาม แล้วก็ G major ไนน์ นะครับ คอร์ดต่อไป เออคีย์ต่อไป คีย์ D ก็คือคอร์ดสองคือ E minor ไนน์ A สิบสาม แล้วก็ D major ไนน์ อืมเราก็จะซ้อมไปอย่างเงี้ยให้ครบ สิบสอง คีย์นะครับ โดยซ้อมเป็น Circle of Fifth หรือ Circle of Fourth ก็ได้ แล้วก็ทีนี้เราซ้อมได้แล้วเราจะเอาไปใช้ยังไงอ่ะ มันมันมีวิธีใช้หรือเปล่าโน่นนี่ โดยที่เราซ้อมเนี่ย มันมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่เขาเอา ทู ไฟว์ วัน นี่แหละไปใช้ก็คือเพลงเอ่อ Sunday Morning ของ Maroon ไฟว์ นะครับ เรามาลองกันฟังกันดู one two three four อืม แบบนี้นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองซ้อมกันดูนะครับ แล้ว คลิปหน้าจะเป็นรูปแบบ Type ทู เดี๋ยวเรามา เจอกันอีกตอนต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ